สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆครับเพื่อนๆน่าจะเคยเห็น ภาพกราฟิกตัวนี้นะครับอันนี้ผมเชื่อว่าเขมรน่าจะบอกว่าเป็นภาพ เอ ไอ หรือว่าเป็นภาพอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่อันเนี้ยคือหลักฐานสำคัญนะครับของการมีอยู่ของประเทศไทยที่มีพื้นที่ดินแดนบางส่วนของเขมรอยู่ในครอบครองนะครับเห็นชัดที่สุดก็คือจังหวัดพระตะบองนั่นเองนะ คืออันเนี้ยเป็นภาพที่ว่อนเน็ต เยอะมากนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีใครพูดถึงสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องของบริเวณชายแดนเป็นสำคัญนะครับก็เลยทำให้ข่าวทางด้านของการนำเสนอภาพกราฟิกนี้เนี่ยมันค่อนข้างเบาบางลงไปมากนะครับผมก็เลยอยากจะเอามานำเสนอให้กับทุกๆคนได้รับรู้รับทราบกันว่าที่ไปที่มาของหนังสือเล่มนี้คืออะไรเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันในเรื่องนี้ครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ เอาล่ะเพื่อนๆครับเรามาดู ภาพกราฟิกตัวนี้นะครับที่มีการเผยแพร่บนโลกอินเทอร์เน็ตค่อนข้างเยอะมากมายนะครับภาพบนอินเทอร์เน็ตภาพนี้นะครับเป็นบางส่วนของหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าการปักปันเขตแดนนะครับเป็นหนังสือปักปันเขตแดนระหว่างประเทศไทยแล้วก็อินโดจีนฝรั่งเศสอินโดจีนฝรั่งเศสคือที่ไหนบ้างนะครับก็คือมีลาวเขมรเวียดนามนะครับอันนี้ตัวหลักสำคัญเลย ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับได้มีการทำขึ้นนะครับเนื่องในงานพระราชทานเพลิงศพของหลวงสิทธิสยามการนะครับ ซึ่ง ได้มีการจัดทำเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก นั่นเองนะการปักปันเขตแดนประเทศนะครับเนี่ยเรายังใช้ภาษาสมัยก่อนคำว่าประเทศนี่ยังใช้สอเสือสะกดอยู่เลยนะครับฝรั่งเศสนะครับปัจจุบันใช้สอสลาสอบริสีนะครับในสมัยนั้นยังใช้สอเสือสอเสือสะกดอยู่เลยนะครับ อ่าทีเนี้ยในหนังสือเล่มนี้เนี่ยหายากมากนะเวลานี้เพราะว่ามันไม่ใช่หนังสือของการซื้อขายนะครับจริงๆเนี่ยถ้าสำนักพิมพ์ไหนมีหนังสือเล่มนี้หรือว่าเคยเห็นหนังสือเล่มนี้ผมอยากให้เอากลับมาตีพิมพ์นะครับแล้วก็ขายซะในหนังสือเล่มนี้นะครับเพราะว่าผมบอกเลยว่าเป็นหนังสือที่ให้คุณประโยชน์ต่อชาติอย่างมากนะครับเป็นหนังสือจดหมายเหตุอันหนึ่งที่ผมบอกได้เลยว่าทำขึ้นมาเพื่อเป็นจดหมายเหตุโดยแท้นะครับเรามาอ่านคำหนึ่งนะครับที่เป็นเหมือนคำเป็นคำนำของหนังสือกันแล้วกันนะฮะเขาบอกไว้ว่าพิมพ์สุนทรพจน์ที่หลวงสิทธิสยามการได้กล่าว ที่กรมโฆษณาปักปันดินแดนใน ด้านอินโดจีนหลังจากที่ญี่ปุ่นได้ครอบครองประเทศในสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งเป็นงานชิ้นสำคัญของหลวงสิทธิสยามการชิ้นหนึ่งหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจในด้านของการทูต และประวัติศาสตร์สุนทรพจน์นี้ได้กล่าวไว้ในสมัยรัฐบาลของจอมพลพิบูลสงครามฉะนั้นการเรียกตัวเองว่าฉันจึงเป็นการน่าจะเรียกของอ่าของทางหลวงสิทธิสยามการนะครับ ในท้ายที่สุดนี้พวกเราขอตั้งจิตอธิษฐานส่งดวงวิญญาณของท่านไปอันเนี้ยคำพูดนี้เป็นคำพูดของพันเอกพิเศษพระยาศรีวิสารวาจานะครับหรือว่า ท่านเทียนเลี้ยง หุ่นตระกูลนั่นเองนะครับเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ไทยเอาล่ะนะครับในทีนี้ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับมันก็จะกล่าวถึงในเรื่องของการปักปันเขตแดนต่างๆที่เป็นของไทยโดยที่ฝรั่งเศสนั้นได้เอา สิ่งนี้ไปนะครับครอบครองโดยที่มีจังหวัดพระตะบองหนึ่งในนั้นเป็นของสยามนะ อันนี้เป็นภาพของหลักเขตแดน ใหญ่ณ ถนนพิบูลสงครามเสียมราชนะครับเสียมราชในสมัยนั้นใช้ถอถุงสะกดนะ อ่าไม่ใช่ถอฐานนะครับแล้วก็ ในหน้าหนึ่งของหนังสือมันก็จะมีเรื่องราวนี้ครับเป็นรูปถ่ายของผู้ถือหนังสือถิ่นที่อยู่นะครับอืมจะคล้ายๆสูติบัตรหรือเปล่านะคล้ายๆสูติบัตรจะบอกว่าเป็นเหมือนอ่าเขาเรียกอะไร ถ้าเป็นหนังสือสำคัญเดินทางไม่น่าจะใช่นะครับเพราะเขาใช้คำว่าเป็นผู้ถือใบสำคัญถิ่นที่อยู่เนี่ยคล้ายๆทะเบียนบ้านนะครับอ่าคล้ายๆทะเบียนบ้าน เพราะว่าหน้าหนึ่งมีรูปนะครับหน้าหนึ่งมีรูปมีลายเซ็นนะครับมีพิมพ์ลายนิ้วมือของผู้ถือบัตรนะครับ อีกหน้าหนึ่งนะครับเป็นหน้าที่สี่หรือห้าไม่แน่ใจนะครับอันนี้อ่าภาพมันถูกบังเอาไว้นะใบสำคัญถิ่นที่อยู่นะครับเลขที่หนึ่งหกสองนะครับทับสองสี่แปดเจ็ดนะครับคล้ายๆเป็นบ้านเลขที่นะครับออกให้ณที่ทำการตรวจคนเข้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพระตะบองสำคัญมากเพราะว่าอันเนี้ยเขียนโดยภาษาไทยและพระตะบองสมัยก่อนเนี่ยเป็นของไทยก็เลยเขียนว่าจังหวัดพระตะบองตรงนี้นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสิงหาคม พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดซึ่งยังไม่กำเนิด ประเทศเขมรเลยด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็มีการลงนามของอ่าผู้ตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ประทับตาสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดพระตะบองนะครับ คำว่าตรวจคนเข้าเมืองนี่ยังใช้ดอเด็กอยู่เลยนะอ่าหน้าต่อไปภาพนะครับชี้ชัดนะครับในเรื่องของหนังสือเล่มนี้เป็นหน้าที่ห้านะอ่าโอเค นะครับอ่าขอขยายให้ดูนิดนึงนะครับนี่แบบนี้นะฮะแล้วก็จังหวัดพระตะบองเนี่ยอ่าตามแผนที่ที่เขายกมาให้เนี่ยจังหวัดพระตะบองเป็นสีแดงนะครับแล้วก็อันนี้พิบูลสงครามพิบูลสงครามนี่คืออยู่ในประเทศกัมพูชาหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับแต่ว่าณเวลานั้นน่าจะใช้คำว่าพิบูลสงครามนะแล้วก็เป็นนครจำปาสักนะครับนครจำปาสักนี่อยู่ในลาวหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะอันนี้เป็นเรื่องราวของสมัยนู้นนะคือเราก็ทำได้เพียงแค่การคาดเดาเท่านั้นเองนะครับแล้วก็หนังสือปักปันเขตแดนระหว่างประเทศไทยอินโดอินโดจีนฝรั่งเศสนะครับเนี่ยก็ได้ลงเอาไว้ว่ามีสำนักพิมพ์ก็คือสำนักเทพศรีธริศนะครับพิมพ์เป็นอนุสรณ์ในงานพระราชทานเพลิงศพของหลวงสิทธิสยามการนะครับเป็นปกแบบนี้เลยนะฮะ เป็นผมมองว่าเป็นหนังสือที่น่าสนใจมากนะอย่างที่ผมบอกนะครับไปถึงถ้าสำนักพิมพ์ไหนมีหนังสือเล่มนี้อยู่หรือว่าสำนักพิมพ์เดิมนะครับที่ยัง เปิดอยู่นะครับก็อยากให้พิมพ์หนังสือเล่มนี้ออกมานะครับนี่คือหลักฐานสำคัญมากๆของสยามนะครับของไทยเพื่อเป็นหลักฐานอันหนึ่งนะครับให้กับชาวต่างชาติได้ดูเป็นจดหมายเหตุให้คนไทยได้ดูนะครับแล้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สามารถตอบโต้ให้กับทางเขมรได้เห็นแล้วก็รับรู้รับทราบว่าเนี่ยสยามเราเคยเกรียงไกรแค่ไหนแล้วก็สามจังหวัด ในเขมรนั้นเป็นของไทยมาโดยตลอดนะครับ ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับอยากให้คนเขมรนั้นเข้าใจนะครับแล้วก็เข้าถึงข้อมูลที่เป็นจริงอย่างนี้บ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้นายฮุนเซนเองแล้วก็รองนายกรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยนะครับหรือแม้กระทั่ง รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเองเนี่ยได้ออกมาบอกแล้วว่าไทยนั้นพยายามผลิตคอนเทนต์นะครับต่างๆที่หนึ่งแหละไม่ได้เป็นประโยชน์สองแล้วก็เป็นข้อมูลที่เป็นเท็จด้วยนะครับซึ่งเรานั้นค่อนข้างที่จะผลิตในเรื่องราวถ้าเป็นเรื่องของเขมรกับไทยเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องราวที่ ไม่มี ข้อมูลอันเป็นเท็จสักเท่าไหร่ยกเว้นว่าเออจะเป็นข้อมูลที่ลอกเลียนมาหรือว่าล้อเลียนเขมรอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับแต่ว่าข้อมูลที่เป็นจริงเนี่ยเหมือนอย่างที่เราเอามานำเสนอเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราสร้างขึ้นนะเพราะว่ามันมีอยู่ในบันทึกในตามหนังสือต่างๆนะครับตามจดหมายเหตุนะครับอันเนี้ยเป็นของที่มีประโยชน์แล้วก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนในประวัติศาสตร์ไทยด้วยซ้ำไปที่เรานำออกมานำเสนอแล้วก็ตีแผ่ให้กับทุกฝ่ายทุกด้านเลยไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติชาวไทยเองชาวเขมรชาวลาวชาวพม่านะครับแล้วก็ทุกคนในอาเซียนทุกคนบนโลกนี้จะได้รับรู้รับทราบว่าไทยเรามีหลักฐานเหล่านี้อยู่ในมือเพราะไทยเราเป็นเจ้าของเราจึงมีหลักฐานเพราะฉะนั้นเขมรถ้าเป็นเจ้าของ จริงๆก็ต้องมีหลักฐานสำคัญในการที่จะเอามายืนยันหักล้าง หรือเอามาให้กับชาวโลกได้ดูว่านี่สิคือของเขมรอย่างแท้จริงนะครับเอาล่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้หนังสือเล่มนี้หากใครมีช่วยบอกกันเข้ามาหน่อยก็แล้วกันนะครับผมขอสักก๊อปปี้หนึ่งก็ยังดีนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเพื่อนๆสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆนั้นมาในช่องคอมเมนต์ภายใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ